สวัสดีครับ วันนี้เอาคีมอเนกประสงค์หนึ่งตัวที่น่าสนใจมาให้ชมกันแล้วก็ มาเล่าให้ฟังว่ามันใช้งานดีไหมนะครับคีมอเนกประสงค์พวกนี้ ผมเคยจับมาหลายตัวนะครับตั้งแต่ <coughs> พวกแบรนด์ของแท้ของไม่มีแบรนด์นะครับของแบรนด์เมกา อาจจะผลิตจีนหรือผลิตเมกาก็แล้วแต่แหละหรือแม้แต่แบรนด์ดัง ที่ที่หลายๆท่านรู้จักก็คือพวก Little Man นะครับตระกูลเวฟตระกูล ฟรีพีโฟเคยจับมาหมดแล้ว นะครับ อันนั้นมันดีดีมากๆแต่ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูราคาปัจจุบันกันก่อนอันนี้ผมอ้างอิงจาก ใน Shopee นะครับเจอร้านไหนไม่ก็แล้วแต่ไม่รู้แหละ นะครับ ก็ดูราคากันเอาเองนะครับ เรทราคาก็จะอยู่ประมาณพันต้นๆนะครับพันสามเนี่ย พันสามพันสี่นะครับอันนี้สองพันก็แพงไปหน่อยนะครับไม่แนะนำให้ซื้อ พันสามพันสี่นี่กำลังดีนะครับ นี่หรือถ้าท่านสนใจอยากอุดหนุน หรือสั่งผ่านร้านที่เป็นสปอนเซอร์ของผม นะครับที่พี่แกส่งไฟฉายส่งของมาให้รีวิวตลอดก็คือ ร้านแบตเตอรี่ไทยแลนด์นะครับเดี๋ยวขออนุญาตพิมพ์หาแป๊บหนึ่ง นี่ครับแบตเตอรี่ไทยแลนด์ใน Facebook เข้าไปสอบถามและไปสั่งได้นะครับ นี่ผมได้มาจากกองนี้แหละ นี่ครับอันนี้ไม่ใช่ของสปอนเซอร์นะอันนี้ซื้อมาใช้เองนะ ซื้อมาใช้เองนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ มือหนึ่งมันอยู่ประมาณพันต้นๆเนาะจริงๆราคามือหนึ่งมันก็คุ้มแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่หามาใช้งานซองนี่เขาไม่ได้แถมนะ อันนี้เป็นซองที่ผมมีอยู่แล้วนะครับได้มาจาก น่าจะซื้อครีมอะไรสักตัวหนึ่งนี่แหละแล้วแล้วเขาแถมมานะมันก็ใส่ด้วยกันได้พอดีนะครับ แต่ตัวนี้ผมได้มาแค่มันเป็นของ เอ่อจะเรียกว่าของมือสองได้ไหมมันก็กึ่งๆของมือสองแต่มันเป็นของที่มีตำหนินะครับตำหนิยังไงเช่น คีมฝืดอ่าตัวหัวคีมนะครับฝืดแล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆที่เป็นใบหลักด้านนอกเนี่ยบางบางอุปกรณ์มันล็อก ไม่สุด ล็อกไม่ดีดขึ้นอ่าเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงนะครับ เขาก็เลยทางเพจแบตเตอรี่ไทยแลนด์นะครับอ่า ก็เลยเอามาเหมือนเทขายในราคา ขาดทุนเลยแหละแกบอกว่าขาดทุนนะครับ แต่ก็แต่ก็ดีที่ที่หลายๆคนก็ได้เอาซื้อพวกนี้มาไว้ใช้งานรวมทั้งผมด้วยนะครับ ตัวนี้ผมได้มาราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งห้าสิบบาทก็จะตกอยู่ที่ ห้าร้อยบาท ครีมมันเดียวส่งห้าร้อยบาทคุณคาดหวังอะไรจากครีมตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามันคุ้มแค่ไหนนะครับ ก็ อ่าเดี๋ยวพูดเรื่องน้ำหนักก่อน น้ำหนักกับรูปทรงมันเนี่ย แน่นอนว่าใครที่เคยใช้ Leatherman Wave Wave Plus เนี่ย เห็นแล้วรู้เลยว่าได้แรงบันดาลใจมาเต็มๆนะครับ จะเรียกว่าก๊อปก็ได้นะครับ แต่ว่าเขาก็พยายามดีไซน์ไม่ให้เหมือนมากนะครับ ซึ่งแบรนด์ HUHUA เนี่ยครับน่าจะอ่านว่า HUHUA เนาะผมอ่านผิดขออภัยนะครับ รุ่น K สามสิบ เนี่ย มันมันเป็นแบรนด์ลูกของบริษัท Xiaomi ที่เป็นบริษัทชื่อดังที่ทำมือถือนะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้จักนะ มือถือมีเครื่องใช้ไฟฟ้ามีอะไรต่างๆ สากกระเบือยันเรือรบนะครับไอ้แบรนด์เนี่ยมันเอาทุกอย่างเลยนะครับ อุปกรณ์ของเขาแต่ละอย่างก็จะมีมีไฟฉายมีอะไรด้วยเนาะถ้าเป็นอุปกรณ์แนวแนวชาว อี ดี ซี ที่เราเล่นกันนะครับ มีคีมด้วยนะครับคีมผมเคยรีวิวไว้ในช่องก็น่าจะตัวสองตัวได้มั้งอีกรุ่นหนึ่งจำชื่อรุ่นไม่ได้ละ แล้วก็จะเป็นพวก multi-tool ที่เป็นมีดพับอเนกประสงค์นะครับ อันนี้ HUHUA K สามสิบ Pro ก็แน่นอนแม่งเหมือน Leatherman Wave Plus เลยนะครับ แต่ถามว่าประสิทธิภาพเทียบเท่าหรืออะไรไหมอ่าเดี๋ยวเล่าก่อนเข้าคลิปเลยเอ่อก่อนเข้าอุปกรณ์ด้านในเลยนะเอ่อเอา Leatherman Wave Plus ก่อนแล้วกันเนาะราคามือหนึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่น่าจะ สามพัน กลางๆถึง สามพัน ปลายนะครับ ตีไป สามพันห้าร้อย เนาะกลมๆ สามพันห้าร้อย กับอันนี้สมมติเทียบมือหนึ่งนะครับ อันนี้มือหนึ่ง พันสาม สามพันห้าร้อย กับ พันสามร้อย นะครับ ซึ่งต่างกันประมาณ สอง เท่ากว่าๆนะครับ แต่ประสิทธิภาพเนี่ยถ้าเทียบกับตัว Leatherman Wave อันนี้ไม่นับการรับประกันนะ อันนี้มันไม่มีประกันอยู่แล้วหรืออาจจะมีประกันปีหนึ่งหกเดือนก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ร้านนะ แต่นั่นรับประกัน ยี่สิบห้า ปี คือแบบโหดมาก ผมว่าขี่แม่งหายก่อน หรือไม่ก็เพื่อนขโมยไปก่อน หรืออะไรก็แล้วแต่แหละผมว่าน่าจะไม่ได้อยู่ใช้ยันจนหมดประกันหรอกนะ หรือไม่เราก็ใช้สิบปีเราก็คงเบื่อแล้วแหละ อะไรประมาณเนี้ยเราก็คงแบบไม่อยากเอาไปรับประกันแล้วนะครับ ถ้านับแค่คุณภาพมันเนี่ย ตัวนี้ตัว Leatherman Wave Plus สมมติว่า <coughs> เทียบเป็นสิบคะแนนเนาะผมจะเล่าเป็นคะแนนให้เห็นภาพนะครับ ตัวนี้มันได้ใกล้เคียงอ่ามันได้ใกล้เคียงมันได้ เจ็ดจุดห้า ถึง แปด คะแนนเลยนะ สลับเต็มสิบของ Leatherman Wave นะครับอ่าโอเคนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะมาดูอุปกรณ์ด้านในอะไรต่างๆกันนะครับ วัสดุก็แน่นอนว่าเป็น stainless steel นะครับ หลักๆเลยเนี่ยจะเป็นใบมีดเนี่ยจะเป็น สี่สองศูนย์ เจ นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวขออนุญาตดูโพยแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ใครอยากดูพวกเกี่ยวกับรายละเอียดและก็สเปคด้านในเนี่ยข้ามมาที่นาทีที่ห้าเลยนะครับ ช่วงแรกผมก็จะเกริ่นๆประมาณนี้แหละสไตล์ผมเนาะ เอาเป็นว่าขออนุญาตร้านนี้นะครับ อ่า โฆษณาให้ด้วยเลย ไม่แน่ใจว่ามีสเปคบอกหรือเปล่า ไม่มีสเปคบอกนะครับ อ่า เดี๋ยวลองดูอีกร้านหนึ่งนะครับ อันนี้เรารีวิวพูดคุยกันแบบเรียวๆเลยนะ อืม ไม่มีสเปคบอกนะครับ ขออนุญาตลองหาอีกร้านหนึ่งดูนะครับ ไม่มีแต่ว่าน่าจะเรทกลางเรท วัสดุนะเป็นประมาณนี้แหละ นะครับ อันนี้ก็เป็นสเตนเลสเกียรติทั่วๆไปนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นตระกูล สอง ซี อาร์ หรือ สาม ซี อาร์ นี่แหละ นะครับ ส่วนใบมีดจะเป็น สี่สองศูนย์ เจ นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยนะครับ แต่มันอยู่เรทกลางๆประมาณนี้แหละ ซึ่งถ้าเป็นของแบรนด์อเมริกาอย่าง Leatherman Wave นะครับ เขาจะเป็น สี่สองศูนย์ เอช ซี นะครับ จะถามว่าคุณภาพใช้งาน คุณใช้งาน อย่างตัวผมไม่ใช้งาน เคยใช้งานมาทั้งคู่เนี่ย ถามว่าแม่งต่างกันไหม แม่งไม่ต่างครับ เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกัน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้คำว่าอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือ การตัดผ่านวัสดุต่างๆนะครับ กระดาษลังเชือก พวกกิ่งไม้ท่อนไม้ต่างๆ การขึ้นคมรับคมรักษาคมทนทนสนิม แทบจะเหมือนกันเลยนะครับ อ่า อันนี้ไม่ได้รีวิวอวยอะไรนะ คือก็ก็ซื้อมาใช้เอง แล้วก็ไอ้รุ่นเวฟ ผมก็เคยใช้ด้วยนะครับ นี่ครับ แทบจะเหมือนกันเลยนะครับ นี่ ก็อุปกรณ์หลักๆก็จะมีใบมีดเนาะ อย่างที่ผมบอก อ่า ระบบเปิดก็จะเป็น thumb hole ทรงใบมีดเป็นทรง drop point ความยาวใบมีดก็จะอยู่ที่ประมาณ เอ่อ สองนิ้วกว่าๆนะครับ น่าจะ ประมาณ สองจุดห้า สองจุดเจ็ด นิ้วนะครับ โดยประมาณนะ โดยประมาณ นี่ครับ ระบบล็อกเป็น liner lock นี่ครับ อย่างที่ผมบอกคือ เดิมมาจากโรงงานนะมันมี defect นะ เอ่อ มันมีตำหนินั่นแหละ ภาษาบ้านๆเรา คือล็อกตอนมาแรกๆเนี่ยมันขึ้นอยู่แค่นี้ครับ ขึ้นอยู่แค่นี้ มันไม่ดีดจนสุดนะ เวลาเปิด เดี๋ยวผมทำภาพให้ดู จะได้เห็นเนาะ มันจะมีใบมีดหลักตัวนี้ แล้วก็ใบมีดตัวนี้ นะครับ ที่ขึ้นไม่สุดนะ ส่วนเลื่อยกับตะไบเนี่ยขึ้นสุดนะครับ ตอนที่มาแรกๆนะ ครับ อ่า แต่ตอนนี้ขึ้นสุดแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมครับ อาจจะเป็น อาจจะเป็นการ การวัดกันอะไรระยะมาจากโรงงานเนี่ย เขาไม่ได้มาตรฐานสูงเหมือนอย่างพวก เบนอเมริกานะครับ ซึ่งเขาเน้นปริมาณและราคาถูก นะครับ ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับ เกิดขึ้นได้ ซึ่งวิธีแก้ของผมคือทำยังไงรู้ไหมครับ อ่า จะเห็นร่องรอยตรงนี้ ผมใช้พวกไขควงแบนหรืออะไรแข็งๆแบนๆนะครับ ยัดเข้าไป แล้วงัด งัดมันขึ้นแบบนี้ หลายๆรอบนะครับ หลายๆรอบ แล้วก็ใช้มือกดลง งัดขึ้นกดลง งัดขึ้นกดลง ทำไปเลยครับ ห้าสิบ รอบหรือร้อยรอบก็ได้นะครับ แล้วก็ แนะนำให้ ใช้อุปกรณ์แข็งอย่างที่ผมบอกคือไขควงแบนหรืออะไรก็ได้นะ เหมือนงัดดัดให้มันให้ให้ตัว liner lock เนี่ยมันอ้าขึ้นนิดนึง นะครับ มันก็จะช่วยได้นี่ครับ ตอนนี้ก็ล็อกกิน เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับ นี่เปิดปกติก็ขึ้นสุดเลยนะครับ นะครับ เปิดสิบครั้ง ก็จะขึ้นสุดสิบครั้งนะครับ อาจจะมีบางจังหวะบ้างก็คือประมาณหนึ่งในสิบนะ ที่มันขึ้นแค่นี้อาจจะเป็นเพราะแบบเปิดอ่าเปิดเบาๆหรือเปิดไม่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็มีโอกาสนะครับ แต่ตอนนี้ขึ้นสุดเกือบหมดแล้วแหละ ครับ รวมถึงใบมีดที่เป็นใบเซเลตด้วยนะครับ นี่ใบมีดเซเลตก็ แน่นอนแม่งเหมือนเวฟพัดเลยนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ แต่คุณภาพใช้พอๆกันนะ แต่งานอาจจะไม่ได้เนียบ ละเอียดเท่าเห็นไหม การ ตัดการคัดเขาเนี่ย ครับอันนี้ก็ระบบล็อกขึ้นสุดเหมือนกัน นะครับ แล้วก็อีกสองอุปกรณ์ก็จะเป็นเลื่อยนะครับ ครับเลื่อยก็ตัวล็อกขึ้นสุดนะครับ นี่เป็นใบเลื่อยแบบฟันสองแถวนะครับ อันนี้กินไม้ดีมากๆนะครับ ใช้งานได้จริงจังนะ ครับเลื่อยไม้ท่อนเล็กๆเลื่อยท่อนะครับ อ๋ออีกหนึ่งข้อแตกต่างกับกับตัวแพงเขาคือ ตัว washer นะครับ ตัวแหวนหมุนเนี่ย มันจะเป็นแค่แผ่นเหล็กธรรมดานะครับ น่าจะเป็นแผ่นสเตนเลสธรรมดาแหละเห็นไหมเป็นสีเงินเงินธรรมดานะ แต่ถ้าเป็นของ Leatherman Wave เนี่ย จะเป็น น่าจะเป็นแหวนทองแดงนะ ถ้าผมจำไม่ผิดผิดพลาดก็ขออภัยนะครับ แต่คุณภาพเขาจะดีกว่านี้นะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้เป็นตะไบนะครับ ตะไบแล้วก็เลื่อย อันนี้ใช้งานจริงจังได้นะ ผมไปลองมาแล้ว ก็คืออาทิตย์ก่อนเนี่ย ผมเปลี่ยนปลายแฮนด์มอไซค์ให้ให้แม่ผมนะครับ แล้วทีนี้ <coughs> ไอตัวปลายแฮนด์ที่ซื้อมาใหม่มันเป็นสแตนเลส มันก็เลยแล้วมันเข้าได้ไม่สุด ผมก็เลยใช้ตะไบเนี่ยตะไบช่วยนะครับ ให้มัน เป็นร่อง มันก็เข้าสุดก็ใช้งานได้นะครับ กินเนื้อสแตนเลสได้นะครับ ยิ่งเนื้อที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ยสบายเลยนะครับ อ่า นี่ก็ เป็นตะไบแบบ ผงละเอียด นี่ตะไบแบบ หยาบเป็นฟัน สองแถวตัดกันนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตะไบที่เอาไว้สำหรับทำร่อง ครับ หรือแม้แต่กระทั่งตัด ถามว่ามันตัดเหล็กได้ไหมมันก็ ผมไม่แน่ใจว่าได้ไหมแต่ผมว่าไม่น่าได้หรอกครับ ได้ก็คงแค่ถลอกถลอกนะครับ มันไม่ได้กินเนื้อดีขนาดนั้น แต่ถ้าทำเป็นร่องไม้ร่องพลาสติกอะไรเงี้ยน่าได้นะครับ น่าจะได้ <coughs> ตัว ตะไบที่เป็น ผงละเอียดแบบนี้สามารถใช้ลับพวกมีดพับได้ด้วยนะครับ นะครับ เนี่ยก็ใช้ลับมีดพับได้นะครับ นะครับได้นะครับ เอาไว้กรณีฉุกเฉินอย่างเราไปแคมป์หรือว่าไปเดินทางในที่ต่างๆนะครับ หรือแม้แต่ไปทำงานเนี่ย มีดมันหมดคมเนี่ยก็ใช้ตัวนี้แก้ขัดได้นะครับ โอ้ราคาห้าร้อยแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับ จริงๆแค่สี่ตัวนี้ก็คุ้มแล้วนะครับ น้ำหนักมันจะมีน้ำหนักนิดนึงนะครับ ไม่ค่อยแนะนำส่วนตัวนะ ผมไม่ค่อยแนะนำให้ พกกับกับ ขอบ ขอบตัวเข็มขัดนะครับ หรือแม้แต่กระเป๋ากางเกง เพราะว่ามันมันจะเดินทางหรือว่าขยับตัวนะลำบากนิดนึง แต่ถ้าใครถนัดหรือชินก็ก็ตามสะดวกนะครับ แต่ส่วนตัวผมนะ่ะ ผมไม่ค่อยถนัดนะครับ ผมก็จะพกใส่ซองนี้แล้วก็ใส่ไว้ในกระเป๋าเป้กระเป๋าสะพาย นะครับ ซึ่งเอาไว้ใช้งานได้นะครับ ก็สี่ตัวหลัก หมดไปแล้วนะครับ เปิดมาด้านในก็จะเป็นคีมนะครับ อ่า feeling การเปิด อาจจะไม่ปึกปักเหมือนอย่าง Leatherman Wave นะครับ แต่ว่า ตัวหัวคีม ต่างๆ การบีบจับชิ้นงานเนี่ย เฮ้ย ใช้งานได้เหมือนกันเลยนะ ที่ผมพูดว่า มันใช้งานใกล้เคียงกับไอ้ของแพงเพราะอะไรรู้ไหมคุณสังเกตร้านช่างหรือ แม้แต่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ต่างๆ ที่เขาใช้คีมกันเนี่ย คุณไปถามเขาดูเขาไม่ได้ใช้คีมตัวละเป็นพันสองพันสามพันอย่างพวกเวฟพัดหรอกครับ อันนี้ไม่ได้มาโจมตีพวกของแพงของ Leatherman หรืออะไรนะ ผมก็เคยใช้ทั้งหมดนั่นแหละ แต่เหตุผลที่ผมขายคือผมรู้สึกว่ามันแพงไปหน่อย และผมซื้อมาแล้วผมได้ใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้าง แต่ตัวเนี้ย มันถูกไง สี่ร้อยห้าสิบ บาท ผมก็กะเออซื้อมาใส่กระเป๋าไว้ ก็มีโอกาสใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้าง แล้วก็ไม่ได้เสียดาย ในการใช้งานมันเพราะว่ามันไม่แพงไงครับ อ่า ใช่ไหม อันนี้ทำไมถึงพูดถึงเรื่อง ร้านช่างทั่วๆไปตามบ้านเราเขาจะใช้ครีม ราคาแค่หลักร้อยกว่าบาท สองสามร้อย เต็มที่ ห้าร้อยครับ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าพวกนั้นมันก็ถือว่าใช้งานได้ดีแล้วนะครับ ครีมต่างๆนะ ที่เขาใช้ทำมาหากินกันใช้กันเนี่ย เราไปดูได้นะครับ ไม่แพงหรอก นะครับ อันนี้ก็ใช้งานได้ปกติทั่วๆไปนะครับ บีบจับชิ้นงานดัด หรือแม้แต่ตัวใบตัดเนี่ย ก็ตัดเหล็กตัดโลหะอะไรได้สบายนะครับ ที่เป็นเส้นลวดไม่ใหญ่มากนะ ตัดได้สบายนะครับ อุปกรณ์ด้านใน อีกอย่างหนึ่งก็จะมีไม้บรรทัดให้ด้วยนะครับ เหมือนเวฟเลยนะครับอันนี้ <laughs> แรงบันดาลใจมาเต็มนะครับ เหมือนนี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็จะมีฝั่งนิ้ว กับฝั่งที่เป็นเซนติเมตรนะครับ แต่อุปกรณ์ด้านในเนี่ยบางชิ้นไม่เหมือนกันนะ บางชิ้นก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ผมกางให้ดู ชิ้นแรกจะเป็น ชุดไขควงนะครับ สามารถถอดได้นะครับ ขนาดจะเป็น เศษสามส่วนสิบหกนะครับ ก็จะเป็นฟิลิปเบอร์หนึ่งนะครับ เป็นไขควงแฉก อีกฝั่งหนึ่งเป็นไขควงแบนนะครับอขออนุญาต กล้องไม่โฟกัสนะครับ ซึ่งไอตัวดอกขนาดเนี้ย หาซื้อดอกไขควงทั่วๆไปเปลี่ยนมาใช้งานกับไอ้ตัวนี้ได้นะครับชุดบิดคิดแล้วหาซื้อง่ายเลย ง่ายเลยนะครับราคาถูกด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นของของแพงอย่างของ Leatherman Wave เนี่ย มันจะเป็นบิดคิดเฉพาะทางของเขานะครับตัวหัวต่อตัวนี้มันจะเป็นแบนๆนะครับตัว หัวไขควงเขาก็จะเป็นแบนๆนะครับตัวหัวดอกไขควงเขาน่ะ อ่าซึ่งต้องซื้อเฉพาะทางของเขานะครับยกเว้นเราจะซื้อตัวที่มันเป็น ข้อต่อเป็นไขควงก๊อกแก๊กนะครับตรงปลายก็ถึงจะเป็นเบ้าแบบนี้ ถึงจะสามารถใช้ได้ทั้ง ตัวไขควงแบนของเขาแล้วก็ ทั้งตัวดอกไขควงที่เป็นแบนๆของเขาแล้วก็ ตัวดอกทั่วไปแบบนี้นะครับซึ่งก็ต้องเสียตังค์เพิ่มอีกก็ประมาณพันกว่าบาท ซึ่งแบบนี้ใช้งานได้สบายๆนะครับแต่อย่า ไปหวังจริงจังกับมันมากนะครับเพราะว่ามันมันไม่ได้ใช้งานถนัดอะไรหรอกต่อให้เราพับเก็บอย่างนี้แล้วเราไปขันก็เถอะ ครับ เห็นไหมครับเพราะว่ามันไม่ได้ยาวมากนะก็เอาไว้ใช้งานแก้ขัดซ่อมอะไรเล็กๆน้อยๆทั่วไปได้นะครับอย่าลืมว่ามันเป็น คีมอเนกประสงค์นะครับมันใช้งานได้หลายอย่างในตัวเดียวมันไม่ใช่ อุปกรณ์เฉพาะทางอย่างเช่นไขควงก็ไขควง กรรไกรก็กรรไกรนะครับมันใช้งานได้แต่มันอาจจะไม่เต็มประสิทธิภาพของของพวกนั้นนะครับก็คือพูดง่ายๆมันสู้ของพวกนั้นที่เป็นของเฉพาะทางไม่ได้หรอก อย่างเช่นอันนี้ก็มันก็สู้ไขควงที่เป็นไขควงจริงๆ ด้านยาวๆไม่ได้หรอกนะครับ นี่กางแบบนี้ได้ก็จริงแต่ว่าเวลาเราเข้าซอกเข้า ร่องอะไรต่างๆเพื่อจะเข้าไปขันเนี่ย มันก็อาจจะไม่ถนัดเหมือนไขควงจริงๆเนาะเอาไว้ใช้แก้ขัดนะครับตัวนี้ มีตัวล็อกเหมือนกันนะครับเป็นระบบ back lock นะครับนี่ มีตัวล็อกเป็นระบบล็อกเหมือน Leatherman Wave เลยนะครับ เหมือนเลยแต่ใช้งานได้ดีนะ นะครับล็อกแน่นนะครับปลดล็อกได้ อ่าฝั่งนี้มีอุปกรณ์แค่ชิ้นเดียวนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็มีหลายชิ้นหน่อยนะครับอ่าเดี๋ยวมาไล่ดูกันมีระบบล็อกเหมือนกันนะอีกฝั่งหนึ่งก็ จะมีเป็น ที่เปิดกระป๋อง นะครับที่เปิดกระป๋องเปิดขวดแล้วก็ตรงร่องนี้เป็นร่องสำหรับปอกสายไฟ นะครับหรือใครจะเอาไปไว้ เหลาปลายดินสอเหลาไม้จิ้มฟันก็ได้นะครับแล้วแต่เราจะ adapt ใช้งานเนาะ ครับอุปกรณ์พวกนี้มันใช้งานได้หลายอย่างเนาะไม่ใช่ว่า มันเกิดมาเพื่อเปิดกระป๋องแล้วเราจะไปเปิดกระป๋องอย่างเดียวนะครับเราเอาไปทำอย่างอื่นก็ได้นะครับอ่าแล้วแต่เราจะ adapt ใช้มันนะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็จะเป็นเดี๋ยวสักครู่นะครับ เป็นไขควงแบนนะครับไขควงแบนเล็ก อ่าก็เอาไว้ไขพวกขาแว่นตาหรืออุปกรณ์อะไรเล็กๆนะครับได้นะครับได้ บางชิ้นอาจจะเหมือน Leatherman Wave บางชิ้นก็ไม่เหมือนนะครับดูดูกันเอาเองนะครับ ชิ้นต่อไปจะเป็นไขควงแบน ครับไขควงแบนใหญ่ นี่นะครับ ก็ ใช้ขัน ดอก ที่มันเป็นแบบ สลับไขควงแบนใหญ่นะครับหรือจะใช้สลับงัดแงะอะไรต่างๆได้กระป๋องสี อ่ากระป๋องสีกระป๋องอะไรต่างๆได้เหมือนกันนะครับ หนาเลยนะค่อนข้างจะหนานะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่ชิ้นนะครับ ฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนี้ที่เป็นดอกไขควงถอดหัวได้ก็มีชิ้นเดียวเท่ากับด้านในมีอยู่ห้าชิ้นนะครับ อุปกรณ์ เป็นกรรไกรนะครับ กรรไกรก็คมดีนะครับ นี่คมดี รู้สึกว่าจะใหญ่กว่าตระกูลพวก Leatherman Wave ด้วยนะครับ นิดนึงนะ ใหญ่กว่ากันหน่อยนึงนะ นะครับ แต่ส่วนใหญ่ Leatherman Wave น่ะปัญหาหลักของเขาเลยตรงนี้ชอบหัก นะครับ ไอ้นี่ก็ผมว่าใช้งานไปสักระยะหนึ่งหนักๆบ่อยๆ น่าจะหักเหมือนกันนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ <laughs> เพราะว่ามันมันออกแบบมาไม่ได้แบบแข็งแรงมากนะครับ ไอ้ตัว ตัวเนี้ย ตัวเขาเรียกว่า เหมือนเป็นสปริงสำหรับดันตัวกันกันกรรไกรเนี่ยครับ อ่าก็หมดแล้วนะครับ ด้านใน มีประมาณนี้ อันนี้มือมือเปื้อน อ่าน้ำมันตรงนี้นะครับ ที่คนขายบอกว่าครีมมันฝืดก็คือมันฝืดแบบนี้แหละ แต่ผมก็ลงน้ำมันไปแล้ว ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ตอนพี่แกส่งมาให้แกก็ลงน้ำมันให้ด้วยนะครับ แกบอกว่าเป็นยังไงบ้างครับ พอพอใช้งานได้ไหม ผมเลยบอกโอ้ ราคาแค่นี้ได้ของขนาดนี้ผมว่าใช้งานได้นะครับ เพราะว่าผมมองดูแล้วเนี่ย อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันล็อกแน่นนะครับ แล้วมันก็เปิดปิดได้ มันอาจจะฝืดนิดหน่อย หรือบางบางจุดมันอาจจะล็อก ขึ้นไม่สุดเนี่ยครับ มันอาจจะขึ้นไม่สุดแบบนี้ แต่พอเราใช้งาน และปรับแต่งเป็นเนี่ย เนี่ยครับ มันจะเป็นอุปกรณ์ที่ดีเลยนะครับ ซึ่งช่วงนี้มันมันยังใหม่ๆอยู่เนาะ เวลาผมใช้งานผมก็จะดันแล้วก็กระแทกช่วยนะครับ หมายถึงว่าดัน นี่ครับ ช่วยนิดนึงทำให้มันขึ้นสุดนะครับ สลับตัดหั่นปาดเฉือนอะไรต่างๆนะครับ นี่ก็ตัดเชือกเนาะ ครับนี่ครับบางจังหวะมันขึ้นไม่สุดเห็นไหม ต้องแบบกระแทกช่วยนิดนึง นี่ครับ แบบนี้ ดูอีกรอบนะครับ อันนี้มันฝืดนะ นี่ครับ ตรงนี้มันฝืดนะครับ ผมยังไม่ได้คลายน็อตเพราะว่าเกรงว่าเขาจะหยอดน้ำมันกันคลายมา อ่ากาวกันคลายมานะครับ กาวกันคลายมาแล้ว พอคลายออกเนี่ยกาวมันจะหลุดไปด้วยนะครับ แล้วมันอาจจะหมุนตามนะครับ พวกนี้ นะครับ ซึ่งแม้แต่แบรนด์ดังๆอย่าง Leatherman Wave ก็เป็นนะครับ ตรงนี้ที่มันชอบหมุนตามต้องต้องหยอดน้ำยากันคลายนะครับ ผมเลยไม่หยอด เพราะว่า ตัวจุดหมุนพวกนี้ เวลาเราใช้งานไปสักพักใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวมันก็ ลื่นเองมันนะครับ อ่าเดี๋ยวมันก็ลื่นเองนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ถึงตอนแรกๆจะฝืดหน่อย แต่ว่าใช้งานไปสัก ระยะหนึ่งเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะครับ นี่ครับ ก็เอามาให้ชมกันนะครับกับ HUHUA K สามสิบ นะครับ ใครที่สนใจก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับ มือหนึ่งก็อยู่ประมาณพันต้น ผมว่าคุ้มนะ อ่าท่านอาจจะมี Leatherman Wave หรือไม่ก็ตระกูลรุ่นใหม่ๆ อย่าง Free พี โฟร์ อย่างอะไรสักอย่าง อยู่แล้ว นะครับ แต่ด้วยราคามัน สามสี่ พันเนาะยิ่งตระกูลฟรีเนี่ย แม่งโดดไป สี่พัน ห้าพัน แล้วก็ รุ่นใหม่ที่ออกมารุ่น จำชื่อรุ่นไม่ได้ แต่ว่ามันเป็นรุ่นที่พัฒนามาจาก อ่าฟรี พี โฟร์ นั่นแหละ ก็ล่อไป แปดพัน เกือบหมื่นนะครับ คิดดูแค่คีมตัวเดียว ราคาขนาดนั้นไม่ได้ไม่ได้มาโจมตีหรืออะไรนะ แต่ผมมองว่า อ่าชอบเราก็ซื้อผมก็ชอบนะ มีโอกาสจะซื้อผมก็ซื้อนะครับ พี โฟร์ มันเปิดมือเดียวได้มันเท่มาก แต่ถ้าถามว่า เรากล้าเอามาใช้งานจริงจังใช้งานหนักไหมเหมือนคีมตัวละร้อยสองร้อยไหมเราคงไม่กล้าขนาดนั้นนะครับ ซึ่งถ้า ท่านเป็นคนแบบเดียวกับผมนะครับความคิดแบบเดียวกันนะ ก็ซื้อตัวนั้นซะตัวหนึ่งเอาไว้ใช้งานเบาๆไว้พก ใช้งานนี้จะเป็นจริงๆนะครับเอาไว้เป็นของสวยงามนั่นแหละของ ของเล่นของผู้ชายเนาะก็พอจะเข้าใจกันอยู่ใช่ไหมครับ <laughs> ส่วนไอ้ตัวที่ใช้งานจริงจังซื้อแบบนี้ก็ได้นะครับมันเป็นของแท้ด้วยนะ ของแท้จากโรงงานมีแบรนด์นะครับ มีการ คิว ซี ที่ดีนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้จริงจัง นะครับจะไม่เหมือนราคา สองสามร้อยที่ซื้อมาแม้แต่เลื่อยยังไม่คมเลยครับ มีดก็อาจจะคมอยู่แต่ว่าอุปกรณ์ต่างๆนะบางอย่างใช้งานได้ไม่จริงจังนะครับอย่างเช่นตะไบเนี่ยผมเคยเจอของถูกนะ สามสี่ร้อย ตะไบแม่งไม่ได้เรื่องเลยตะไบงานไม่เข้าเลยนะครับอันนี้แย่มากนะครับ แย่มาก อันนี้ใช้งานได้จริงจังนะครับเนี่ยซื้อแบบนี้ไว้สักตัวก็ได้นะครับเอาไว้โยนไว้ติดรถหรือโยนไว้ในกล่องเครื่องมือนะครับสำหรับใช้งานทั่วๆไป โอเคนะครับก็ประมาณนี้ เอามาชมกันกับ HUO K สามสิบ นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับมีอะไรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับส่วนจะหาซื้อราคาที่มันเท่ากับของผมเนี่ย สี่ร้อยกว่าบาทน่าจะไม่มีแล้วหรือมีก็ลอง ไปถามเพจแบตเตอรี่ไทยแลนด์ต้นทางที่ผมซื้อมาดูนะครับว่าแกยังมีของไหม นะครับแต่ว่าคร่าวๆจากที่คุยกับเจ้าของร้านแกบอกว่าอาจจะไม่นำเข้ามาอีกแล้วนะครับ ก็แนะนำไปหาซื้อมือหนึ่งก็ได้นะครับมันยังคุ้มค่าอยู่นะในราคานี้ใบมีดอะไรต่างๆอุปกรณ์อะไรต่างๆใช้งานได้จริง นะครับก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับผม